กดมือเลย จะโดนไหมเนี่ยเธอ เอาไง
ไม่รู้แจ้งตำรวจบีแจ้งตำรวจบีแจ้งตำรวจ
ฮะ
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
อ่ะโทรสิ กดมือเลย
ว่าใครขี่ไปแล้วเอ้ยมองไม่เห็นทะเบียนอ่ะมันไม่มีทะเบียน
หลังจากที่เกิดเหตุนะครับตำรวจเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็ ตรวจสอบ จากกล้อง CCTV นะครับแล้วก็ จากพยานอะไรต่างๆนะครับก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนอัมพวานะฮะเราก็ ติดตามไปที่ อัมพวานะครับแล้วก็เจอตัวนะฮะแล้วก็ซึ่งเจ้าตัวก็ให้ความร่วมมือนะฮะว่าเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุจริงฮะเขาก็แจ้งว่า มีการขับรถเบียดกันนะฮะแล้วก็เกิดอารมณ์ขึ้นมานะฮะแล้วก็ได้จอดรถแล้วก็ใช้หินปาไปที่รถจริงนะครับ
เราแซงขึ้นมาเฉยๆค่ะเพราะว่าเขา มีความรู้สึกว่าคือเขามาเป็นรถกลุ่มใหญ่นะคะแล้วเราก็แซงเขาขึ้นมาโดยปกติแล้วเนี่ย คือเราก็ต้องขับในเลนเราอะนะคะก็แซงเขาขึ้นมาปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เขาก็ตาม จากตรงที่จุดแซงอะค่ะประมาณสัก2-3 กิโลน่าจะได้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็มาถึงที่เกิดเหตุค่ะมากัน3คนค่ะ
อืม
พี่เป็นคนขับค่ะแล้วก็มีลูกชายลูกสาวค่ะ
อืม
ลูกสาวอายุ15ลูกชายอายุ17ค่ะ
ครับแล้วได้รับความเจ็บบาดเจ็บอะไรบ้างไหม
บาดเจ็บไหม
ไม่ค่ะแต่ลูกสาวเสียขวัญมากค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วรถเป็นไงบ้าง
ทางด้านหลังอะค่ะกระจกด้านหลังอะค่ะแตกแล้วก็ทะลุลูกหินทะลุมาที่คอนโซลทางด้านหน้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางด้านซ้ายกระจกแตกร้าวทั้งบานค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางด้านหน้า
ครับผู้กำกับ
กระจกหน้าตรงหน้าคนขับเลยนะคะแตกมีรอยแตกมีรอยบุบ
ผู้กองครับ ก็อันนี้ที่
อืม
แล้ววันนี้ได้มาคุยกับน้องแล้วตกลงกันยังไงบ้างคะ
รถคุย ทีก็จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่มา
ก็น้องเขาก็ได้การขอโทษแล้วค่ะแล้วก็จะรับผิดชอบค่าเสียหายค่ะ
ความคิดเห็น
อืม
จริงๆแล้วอยากจะให้เอาถึงที่สุดอะนะคะเพราะว่า
อืม
คือเขาแบบอยากมีคนใหญ่คนหลักคนใหญ่มาการันตีมาอะไรเงี้ยว่า
พี่มองว่าเขาทำอยู่ในที่สาธารณะ ที่คนชุมชนในเขตชุมชน
ครับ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 
ในเขตของ ตรงนั้นมันมีป้อมตำรวจอยู่ซึ่งเขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย
นี่อันนี้กำลังให้คุยเรื่องความเสียหายว่าจะ
อืม
เลยอะค่ะ
เยียวยากันยังไง
ไม่ได้เกรงกลัวเลยว่าแบบมีกล้องวงจรปิดนะอะไรเนี้ยแบบเนี้ยคือเขามากันเป็นกลุ่มแบบเนี้ยเป็นขบวนการแบบเนี้ยค่ะพี่
ครับอันนี้มีแล้วครับมีแล้วครับ
แล้วมันทำให้
ครับเรียบร้อยครับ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 
เราเนี่ยมันกระทบจิตกระทบแบบคือเกรงกลัวคือเรามีความรู้สึกเขาขู่ทำให้เรา กลัวมากอะค่ะ
อืม
คือลูกสาวเสียขวัญมากค่ะ